เราก็นำประสบการณ์จากครั้งที่แล้วเนี่ยมาจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ซึ่งทางโรงเรียนของเราเนี่ยก็คือทำการเรียนการสอนโดยใช้การสอนแบบ on hand บวก on demand เป็นหลักนะคะ วิธีการให้การบ้านของเรานะคะ ด้วยว่าอำเภอสองพี่น้องเนี่ยเป็นจุดเสี่ยงนะคะ จึงใช้วิธีการให้ใบงานทางช่องทางออนไลน์ แต่ว่าอย่างที่พี่บอกคือเราเตรียมสถานการณ์มาจากครั้งที่แล้ว ฉะนั้นนโยบายของพี่คือบอกบอกคุณครูว่าให้เตรียมให้พร้อมเลยนะ เผื่อว่ามีอีกระลอกหนึ่ง ซึ่งมันก็เป็นจริงนะคะ คุณครูก็จะเตรียมแบบฝึกหัดไว้พร้อมอยู่แล้วนะคะ ตั้งแต่เทอมที่หนึ่ง พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ฉะนั้นคุณครูของเราจึงมีความพร้อมที่จะเตรียมแบบฝึกหัดให้เด็กอยู่แล้ว คุณครูก็มีเคล็ดลับนะคะ ก็คือใช้วิธีการส่งการบ้านที่เพิ่มเติมขึ้นทางเคอรี่ ทางแฟลชเนี่ยค่ะ แล้วก็ทางบุรุษไปรษณีย์ในหมู่บ้านนะคะ ก็จะเป็นช่องทางที่ที่ส่งการบ้านให้เด็กได้อีกช่องทางหนึ่งนะคะส่วนการตรวจการบ้านของนักเรียนนี้นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะสงสารคุณครูมากๆ เพราะว่าการตรวจการบ้านออนไลน์ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย คุณครูค่อนข้างที่จะค่อนข้างเหนื่อยกว่าการที่จะสอนในโรงเรียนนะคะ ก็ในส่วนของปัญหาที่พบนะคะ ปัญหาที่พบอ่าถ้าเป็นเด็กเล็กเนี่ยค่ะ ผู้ปกครองจะใส่ใจมากนะคะ มีการส่งงานเรียกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นไปได้เลยว่าเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว เพราะว่าผู้ปกครองใส่ใจนะคะ ด้วยความว่าเป็นเป็นช่วงวัยกำลังที่น่ารักด้วย แต่ชั้นที่น่าจะมีปัญหานะคะ ก็คือชั้นมหนึ่งถึงมสาม เมื่อเขาหยุดเรียนผู้ปกครองก็จะให้ทำงานพิเศษ หรือบางคนเนี่ยต้องเลี้ยงน้องเนี่ยค่ะ บางคนแบบครูเขาโทรตามนะคะว่าอ่าน้องอูยังไม่ส่งการบ้านเลยลูก ฉะนั้นแนวทางแก้ไขของเด็กกลุ่มนี้ก็คือจะไม่ได้ส่งงานตามตารางที่เราวางแผนไว้นะคะ ก็ให้ส่งย้อนหลังได้ ตรวจงานย้อนหลังได้แล้วเดี๋ยวเปิดเทอมมาก็มาทบทวนกับเด็กกลุ่มนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ หนึ่งในสิ่งที่เราค่อนข้างจะให้ความสำคัญก็คือผู้ปกครอง เพราะว่าเราจะต้องเปรียบเสมือนผู้ปกครองเนี่ยเป็นครูเป็นครูที่บ้านแล้วใช่ไหมฉะนั้นเวลาจะเตรียมวัสดุอุปกรณ์อะไรต่างๆนะคะ จะมันจะมีกิมมิคน่ารักน่ารักของเด็กปฐมวัยนะคะ คุณครูก็ให้อุปกรณ์ไปไปในซองเคอรี่นี่แหละค่ะนะคะ แล้วทีนี้มันต้องมีอุปกรณ์เสริมนะคะ ผู้ปกครองก็จะช่วย เพราะว่าเด็กปฐมวัยมันต้องมีเรื่องการฉี่การตัดผู้ปกครองก็ต้องคอยดูแล แล้วเขาก็จะส่งคลิปน่ารักน่ารักเวลาเด็กทำกิจกรรมเนี่ยส่งกลับมาในรายกลุ่มของแต่ละห้อง ฉะนั้นในส่วนของที่เป็นเด็กเล็กอนุบาลสองนะคะ ถึงปสี่ผู้ปกครองกลุ่มนี้ให้ความใส่ใจมากนะคะ ส่งกันมาทุกวันนะคะ แล้วก็บางทีก็สอนเด็กส่งคลิปมาเตรียมวัสดุอุปกรณ์ให้ แล้วก็ผอ.เนี่ยค่ะได้บอกกับคุณครูว่าถ้าเกิดจะมารับการบ้านที่โรงเรียนในบางส่วนนะคะ ก็ให้ผู้ปกครองมารับแทนก็ได้ ผู้ปกครองก็จะใส่ใจก็จะมารับการบ้านแทนนะคะ บางคนนะคะมีอยู่เคสหนึ่งนะคะ ลูกหลานตัวเองเนี่ยค่ะ เรียนไม่เข้าใจคืออยู่บ้านเนี่ยไม่เข้าใจนะคะ แล้วตัวเองก็สอนไม่ได้ ก็เลยใช้วิธีการว่าอ่ะนัดมาที่โรงเรียนนะคะ มาหาเพื่อนที่เขาเรียนเก่ง มาถามคุณครูให้คุณครูสอน และผู้ปกครองก็ไปถ่ายทอดต่อนะคะ แล้วบางทีก็บางท่านก็นำบุตรหลานนะคะ มาที่โรงเรียนให้คุณครูสอนให้นะคะ เพื่อจะกลับไปทำการบ้านนะคะ
หนึ่งวันอาทิตย์ Sunday สีแดง Red สองวันจันทร์สีเหลือง Yellow
สามวันอังคารสีชมพู Pink สี่วันพุธสีเขียว Green
วันพฤหัสสีส้ม Orange